เรามาดูการเติมหน่วยวัดนะครับ เขาให้เติมหน่วยวัดก็คือโจทย์มาเนี่ยมีประตู เมล็ดข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับ สิ่งของต่างๆเนี่ย เราจะทำการวัดหน่วยที่เขาให้เป็นตัวเลขมานะครับ ข้อมูลที่เป็นให้เป็นตัวเลขมา จะมีหน่วยเป็นอะไรนั่นเอง ใส่ หน่วยวัดที่เหมาะสมลงไปนะครับ เรารู้เราประมาณความสูง ของสิ่งต่างๆ ความยาวของสิ่งต่างๆ ได้ก็เอาไปใช้ในการประมาณว่ามันน่าจะเป็นตัวเลขเซนติเมตร เป็นมิลลิเมตร เป็นกิโลเมตร หรือว่าเป็นเมตรนะครับ เลือกเติมให้เหมาะสมกับความเป็นจริงนะครับ ประตูสูง 200 มันจะเป็น 200 อะไรครับ 200 กิโล ยาวเกินไปนะครับ กรุงเทพไปถึงไหนอะ ไปถึงชัยนาท ถึงสิงห์บุรี ถึง อะไรนครสวรรค์เนี่ยมันคงไม่สูงขนาดนั้นใช่ไหมครับ ฉะนั้น 200 มิลลิเมตรก็สั้นไปนะครับ เมตรก็ดูจะยาวไปด้วยนะครับ ฉะนั้นประตูเนี่ยความสูงของพวกเรานะครับ เด็กนักเรียนชั้นประถมก็จะอยู่ประมาณ 120 ใช่ไหมครับ 130 150 อะไรอย่างนี้ ฉะนั้น ประตูมันก็จะสูงกว่านะครับ 120 150 อะไรพวกนี้ที่พูดถึงความสูงของเด็กนักเรียนชั้นประถมก็คือเป็นเซนติเมตร ประตูก็สูงอยู่ในระดับเซนติเมตรเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น 200 นี่ก็คือ 200 เซนติเมตรครับ ใส่ความยาวออกมาอย่างนี้นะครับ คิดถึงความเป็นจริงนะครับ ว่าตัวเลขที่เขาให้มาในโจทย์หน่วยมันน่าจะเป็นอะไรนะครับ อันที่2เมล็ดข้าวโพดนะครับ ยาวเมล็ดข้าวโพดเล็กนิดเดียวนะครับ ฉะนั้น 9 นี่คือ 9 อะไรครับ 9 เป็น 9 มิลลิเมตรนะครับ 10 เซน10 มิลลิเมตรเป็น 1 เซนติเมตร ฉะนั้น 1 เซนเรารู้จักเนาะ ที่ไม้บรรทัดของเรา 1 เซนนะครับ อันนี้แค่ 9 มิลนะครับ คือ 9 ขีดเล็กๆครับ เราเรียกว่าเซน เราเรียกว่ามิล แต่จริงๆมันเต็มๆก็คือเซนติเมตร แล้วก็มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้ความสูงของตึกนะครับในข้อที่ 3 ตึกใช้ความสูงเท่าไหร่นะครับ มักจะวัดเป็นอะไร อันนี้เขาให้มาเป็น 314 ความสูงของตึกมักวัดเป็นเมตรนะครับ ห้องนอนห้องอะไรต่างๆ เขาก็วัดกันเป็นเมตรหมด ฉะนั้นความสูงจะวัดเป็นเมตรนะครับ สนามฟุตบอลน่ะ เวลาทำการวิ่งเนี่ย ลู่วิ่งมันจะยาวอยู่ที่ประมาณ 100 เมตรใช่ไหม อันนั้นนะครับ ฉะนั้นตึก King Power มหานครนะครับ ก็จะมีความสูงอยู่ที่ 314 เมตรนั่นเองครับ ความกว้างของคลองนะครับ คลองน้ำของเรานะครับ วัดกันเป็นเมตรเหมือนกันครับ ฉะนั้นในโจทย์เขียนว่าคลองกว้าง 5 นั่นก็คือ 5 เมตร คลองไม่กว้าง 5 กิโลนะครับ ไม่กว้าง 5 เซนนะครับ ไม่กว้าง 5 มิลแน่นอนนะครับ ฉะนั้นมาที่ข้อที่ 5 แล้วครับ ข้อที่ 5 ฝาน้ำดื่มหนา ความหนาของฝาน้ำดื่มครับ เขียนว่า 8 นี่น่าจะเป็น 8 อะไรครับ ต้องเป็นหน่วยเล็กๆนะครับ 8 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าข้อ 5 นี้เป็น 8 เซนติเมตรนี่ฝาน้ำดื่มเราเอาไม้บรรทัดมาดูนะครับ 8 เซนนี่หนามากเลยนะ ฉะนั้นตัดเมตรตัดกิโลเมตรออกไปได้เลยครับ เหลือมิลลิเมตร ความรู้สึกว่าหนา 8 มิลลิเมตรนี่ก็หนามากเหมือนกันเนาะ เพราะว่า เขาวัดกันที่ ตั้งแต่บนสุดถึงล่างสุดไม่ใช่ความหนาของพลาสติกนะครับ แต่เป็นลักษณะของความหนาที่มองเป็นความสูงนะครับ ของฝาน้ำโอเคนะมาที่หนังสือเรียนครับ 24 ครับ ความยาวเป็น 24 ก็ต้องเป็นอะไรครับ 24 เมตรเยอะไป 24 มิลแค่ 2 เซนกว่าๆไม่ใช่นะครับ เป็นเซนติเมตรครับ ข้อที่ 7 นะครับ ระยะทางจากกรุงเทพถึงสงขลาครับ 966 อะไรครับ มิลลิเมตรไม่ใช่นะครับ เซนไม่ใช่นะครับ เมตรก็ ไม่ใช่ เราวัดระยะทางวัดกันเป็นกิโลเมตรเนาะ ฉะนั้นตรงนี้ ถ้าไปดู Google หาข้อมูลอะไรก็ได้ครับ ระยะทางเขาก็จะวัดเป็นกิโลเมตรนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 966 กิโลเมตรนะครับ สะพานพระราม 9 นะครับ ในข้อที่ 8 ยาว 782 นี่มันอะไรครับ เป็น 782 ไม่ใช่กิโลแน่นอนนะครับ จะไปถึงสงขลาอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ อันนั้นนี่เป็นเมตรครับ กล่องทิชชู่ล่ะครับ 8 อะไรเนี่ย 8 มิลบางไปนะครับ 8 เซนติเมตรครับ ระยะทางอีกแล้วครับสำหรับข้อที่ 10 ครับ ระยะทาง นครสวรรค์ถึงเชียงใหม่ 449 ก็ต้องเป็นกิโลเมตร ถูกต้องไหม ระยะทางต้องวัดเหมือนกันนะครับ ตะกี้เราวัดไปสงขลาแล้วครับ วัดเป็นกิโลเมตร อันนี้ก็ต้องวัดเป็นกิโลเมตรครับ ความหนาของกระจก นึกถึงความหนาออกนะ หนาบางนะครับของกระจก กระจกนี้หนา 6 มิลลิเมตรครับ ความยาวรอบท่อระบายน้ำ ความยาวรอบนะครับ ผิวโค้งไปตามวงกลมนั้นนะครับ ของท่อระบายน้ำครับ ก็คือ 5 เมตรครับ 5 เซนท่อเล็กนิดเดียวนะ ส่วนมากท่อจะวัดกันเป็น หุนเป็น นิ้วนะครับ ถ้าเป็นท่อเล็กๆนะครับ แต่อันนี้ความยาวของท่อระบายน้ำท่อใหญ่เลยก็วัดเป็นขนาดเป็น เมตรนะครับ เพราะมันไม่มีหน่วยที่เป็นหุนเป็นนิ้วนะครับ เซนมันก็น้อยไปครับ 5 เซนนะครับ กิโลก็ใหญ่ไปเนาะ เป็น 5 เมตรครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่ 53 ครับ